สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่อง Dee Dee Let's Go นะครับวันนี้เราจะมา เปิดไข่สุ่มรถกันว่าเราจะได้รถอะไรนะครับทุกคนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับทุกคน
โอเคแล้วไงต่อแล้วเนี่ยจะเปิดยังไงครับ
แล้วก็แกะกันเลยนะครับ
เอามาแกะกันอันนี้สีเทามาโดยที่อะไร แกะเอาอ่ะไม่ออกแล้ว มีกรรไกรไหมกรรไกรอ่ะ ออกเลยเหรอฟันหนูดีขนาดนั้นเลย
นะครับทุกคน เราทิ้งขยะก่อนนะครับค่อยทิ้งขยะครับ
ฝากทิ้งไว้อันนึง เอาละแกะเสร็จเราค่อยเปิดนะแกะให้ได้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเปิดนะ
นี่ครับเดี๋ยวเราจะ
มา
ให้มันดูเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคน
ดีๆเอาเลือกสีอะไรเมื่อกี้เนี่ย
มันลูกสีเหลือง
โอเค
นี่นะครับทุกคนแกะมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ
ลุ้นนะลุ้นนะ
เนี่ยครับมันนะครับ
หนึ่งสองค่อยลุ้นค่อยลุ้น
เป็นทุกคน
เดี๋ยวนะ อุ้ย
วิ่ง
พ่อจะเป็นรถตำรวจเหรอเฮ้ยพ่อได้รีโว รถตู้ รีโวครับ รีโวครับรีโวกระบะไฮลักซ์
ได้รถตู้ครับทุกคน
วีโก้ สวยนะครับรายละเอียดของ detail สวยมากครับนี่ สวย เงาแว็บโอ้ ได้ของดีของดีด้วย
นี่ครับทุกคนรถตู้ครับ รถตู้เหมือนว่าจะเป็นรถตู้ตำรวจหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ย
65 บาทครับ ดูรถครับเป็นไงสวยด้วยครับ
มันเป็นรถตู้
ไหน โอ้รถตู้รถตู้โอ้ยมีประตูเปิดครับรถตู้ดีๆมีประตูเปิดครับ รถตู้หมอนี่
ของพ่อไม่ได้เป็นยาง
มีประตูเปิดครับ
อุ้ย
มีล้อยางปะไม่ล้อยางเนาะ
แบบประเทศไทยมาก เล่นได้เล่นได้
โอ้ ถือว่า 65 บาท
แต่มันไม่เป็นสีไงพ่อ
2,130 บาทครับ แต่ผมชอบนะผมชอบนี้ผมชอบรีโว ละเอียดรายละเอียด detail มัน
โอ้เสียดายไม่ได้รีโว
สวยดี ก็เนี่ยอ่ะพอให้
เอาด้วยรถตู้
ก็เก็บไปโชว์ สวยครับอันนี้สีเทาถือว่า ไม่พลาดเลยที่เลือกสีเทามาด้วย
แต่ประตูมันเปิดไม่ได้นะ อันนั้นนะประตูมันเปิดไม่ได้ดิ ต้องหาอะไรงัด
สวยกระบะด้วยกระบะแต่งด้วยมีข้างหลังมีแคลรี่บอยด้วย โอเคไปปิดคลิปกัน
นี่ครับทุกคน เป็นคลิปเดี๋ยวเราไปลงใน YouTube กันครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย